สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองมอขอลงทุนจากเพจสองมอขอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์ สินทรัพย์แบบกูๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน Indicator MACD โดย ใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูๆเราคืออะไรไปดูกันแล้วเป็นสินทรัพย์ ในกลุ่มของ REIT นะครับและก็ Trust เพื่อการลงทุน ก็คือกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราซื้อไป เพื่อกินค่าเช่าเก็บปันผลนะครับ ไอเดียของกลุ่มนี้เดี๋ยวจะมา แชร์ไอเดียให้ฟังนะครับว่าต้องลงทุนยังไงนะครับ โดย ตัวสินทรัพย์ที่เรานำมา เป็นตัวอย่างก็คือ BKKCP นะครับผมบางกอก Commercial Property Fund นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ลงทุนใน กรรมสิทธิ์นะครับ ห้องชุดสำนักงาน และห้องชุดพาณิชยกรรมในอาคารชาญอิสระทาวเวอร์ถนนพระรามสี่และอาคารชาญอิสระทาวเวอร์สองถนนเพชรบุรีตัดใหม่โอ้ถือว่าเป็นทำเลเทพเลยนะครับผม ไอเดียกลุ่มนี้ก็คือลงทุนเพื่อรับปันผลและ ค่าเช่านะครับผมเพราะฉะนั้นไอเดียกลุ่มนี้ก็คือ ถือ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวน ก็อาจจะไม่ได้ capital gain อะไรมากมายนะครับ หุ้นก็อาจจะไม่ตกมากนะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นมากนะครับ แต่ว่าเราก็ ถือกันรับปันผลไปในสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนชนิดและเราก็จะเก็บสะสมในกรณีที่มีการย่อตัวหรือมีการ correction นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการดูกราฟก็คือ อาจจะไม่เล่นเพื่อเก็งกำไร อาจจะไม่เล่นเพื่อ capital gain นะครับผม เล่นเพื่อเก็บสะสมนะครับ ต้องใช้ mindset ไอเดียนี้ในกลุ่มของ REIT นะครับ ในกลุ่มของที่รับปันผลนะครับ โดยตัว BKKCP ก็ มีงบการเงินที่ยังไม่ค่อยดีนะครับ ตัวรายได้นะครับลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ แต่ก็ตัวปันผลนี่ก็ถือว่ามีมาให้สม่ำเสมอนะครับผม โดยตัว ปันผล นะครับ ปี ล่าสุดนี่อยู่ที่ หก จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราดูปันผลย้อนหลังนี่ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นี่ก็ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจที่จะรับปันผลแบบ ค่อนข้างมั่นคง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ลงทุนได้ ถ้า มีการย่อตัวของราคาก็จะได้ปันผลที่มากขึ้นนะครับ โดยตัว valuation นี่ก็ถือว่ายังถูกนะครับ ต่ำ book นะครับผม พี บี วี book value นี่ก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งนี่ก็ถือว่า ราคานี้ได้น้อยกว่า ราคานี้ได้ราคาดีกว่าเจ้าของอีกนะครับผม พี บี น้อยกว่าหนึ่งนะครับตัวนี้ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ปันผลก็ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับเอาไปดูกราฟกันเพื่อเพื่อจะ เล่นเพื่อจะสะสมนะครับในกลุ่มของ correction นะครับผมตัวกราฟ time frame month นะครับมีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง signal line ลงไปมี histogram จมลงไปใต้น้ำสีแดงนะครับผมเชื่อเป็น สัญญาณ correction นะครับสัญญาณปรับฐานนะครับ frame month นะครับช่วงนี้ก็สะสมได้นะครับถือว่าเป็น โซนที่ ราคาดีเหมาะสำหรับการสะสมนะครับในช่วง correction นะครับ time frame month นะครับ ไปดู time frame week นะครับ time frame week ก็มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง signal line ขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากใต้น้ำนะครับบ่งชี้เป็น ขาขึ้นเล็กน้อยนะครับถ้าสะสมช่วงนี้ time frame week ก็อาจจะ ได้ของแพงนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้ เราจะเล่น ตัวสัญญาณ buy sell ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ buy อยู่นะครับผมแต่ว่า buy เพื่อจะเก็งกำไรนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยนิยมเก็งกำไรในสินทรัพย์ในกลุ่มของ REIT นะครับเพราะมันได้ไม่เยอะนะครับผม เอาไปดูตัว time frame day กันเลยนะครับ ตัว time frame day เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปสองขีดบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นของราคาได้ สองวันแล้วนะครับใน time frame day นะครับผมก็ถือว่าราคาค่อนข้างขึ้นค่อนข้างแพงขึ้นนะครับผมก็ยังเป็นช่วงที่ไม่น่าสะสมใน time frame day นะครับแต่ว่า ถ้าเพื่อจะสะสมใน time frame month ถ้าใช้ไอเดียสะสมใน time frame ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้า time frame day ก็ยัง แพงแล้วนะครับผมก็ปันผลก็จะได้น้อยลงถ้าเกิดราคามันเพิ่มขึ้นนะครับผม แต่แนะนำนะครับเราไม่นิยมเก็งกำไรในสินทรัพย์ในกลุ่ม REIT นะครับเพราะว่าได้ไม่เยอะนะครับแนะนำสะสมเพื่อ จะ รับปันผลไอเดียนี้จะดีกว่าในกลุ่มนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ